สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Aunty Nok Reading Tarot นะคะ สิ่งที่คุณต้องรู้ตอนนี้คืออะไรคะ เรามาดูพลังงานตัวตนของคนที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้กันก่อนนะคะ สิ่งที่คุณต้องรู้ตอนนี้คืออะไร และขอดูพลังงานพวกคุณกันก่อนนะ ค่ะ ใบที่หนึ่งโทษค่ะ กลับหัว The High Priestess พลังงานของคนที่ช่วงนี้รู้สึกว่าจะมีอารมณ์แปรปรวนนิดหน่อยนะ น้ำขึ้นน้ำลงอะค่ะ รู้สึกว่ามีความวิตกกังวลในใจบางสิ่งบางอย่างนะ แล้วไงต่อคะ10 ดาบ ใช่ค่ะ พลังงานของคนที่มีความสูญเสียบางสิ่งบางอย่าง ก็เลยทำให้เกิดความวิตกกังวล สูญเสียเศร้าใจเรื่องบางสิ่งบางอย่างนะคะแล้วเรามาดูซิว่าเรื่องที่คุณรู้ตอนนี้เลยคือเรื่องอะไร คุณรู้สึกเศร้ามาก เสียใจวิตกกังวลนอนไม่หลับมาค่ะคุณไม่ต้องกังวลค่ะ ราชินีเหรียญ ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะจบลง และคุณจะได้พบกับใครบางคนที่มาช่วยเหลือคุณ ลักษณะคือเป็นคนใจบุญช่วยเหลือคุณได้ เป็นคนที่มีความพร้อมมากๆเลย เขาจะช่วยเหลือคุณนะคะ แล้วยังไงต่อคะ9 ดาบ จาก10 ดาบจะเหลือ9 ดาบ ความกังวลนี้จะหมดไปค่ะ เพราะคนที่ช่วยเหลือคุณคนนี้เขาจะทำให้คุณสงบลงได้ คุณจะได้พบความสงบในใจ เขาช่วยเหลือคุณได้ค่ะ กับผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงที่ใจบุญ และมากพร้อมด้วยความอุดมสมบูรณ์ จะช่วยเหลือคุณในทุกๆด้าน ขอให้คุณโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ